ครับสวัสดีครับมื้อนี้ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่อง Cavalry Drummer ครับก่อนอื่นฝากกด Subscribe กด ไลค์ให้กันนำแหน่เด้อครับ ครับสำหรับมื้อนี้สิมา แนะนำการ pan เสียงของ Rhythm Box Roland r เจ็ดสิบ นะครับ ตามที่มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มานะครับ ครับ ครับก่อนอื่นก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ช่อง เพื่อเป็นกำลังใจ นำแหน่ด้วยครับผม ครับมาเริ่มกันเลยครับ ครับ pan อันดับแรกครับผม เอา cable ไว้ L เนาะครับ ส่วน percussion ผมเอาไว้ R ครับ ส่วน pan สุดบ่สุดนั่นก็แล้วแต่คนมัก นะครับผม บางอันผมก็สิบ่ pan คือจั่งไข่ครับ พวกลูกไข่ลูกแซกผมจะบ่ pan ไว้นะครับ ส่วนมากผมจะ pan ไว้แต่ percussion สมมติ pan ไว้ แอล ห้า ใบสองผม pan ไว้ อาร์ ห้า ครับ ปะ แอล ห้า บองโก้มีสองใบนะครับ ส่วน cable ผมจะปิดไปก่อน ลองฟังเบิ่งครับ ต่อไปผมจะ mute เสียง ข้าง L ก่อนนะครับ ครับมันจะออกแต่ใบแรกนะครับ วันนี้ผมจะ mute R นะครับ ส่วนนี้เป็นใบสองที่ผม pan ออกไปนะครับเนาะ เปิดร่วมครับผม เพื่อผู้ใดอยากได้ แบบว่าเอา cable แยก ไว้ต่างหากผมแนะนำให้เป็น L นะครับเพราะว่า L มันจะเป็นโมโน L มันจะแห้งกว่า R ครับ ก่อนเราจะ pan เราก็ต้องไปตั้งค่ามันก่อนนะครับ เข้ามาที่ซาวครับ ซาวกดเส้นขวามาเรื่อยๆ ครับมันจะมีคำว่าโมโนกับ pan ครับให้เรียกไป pan ก่อนนะครับ ทุกใบเลยครับผม ใบใดอยากจะ pan ก็ เฮ็ดเป็น pan ไว้มันจะออกไป ครับ เดี๋ยวผมจะลองมิวอีกเทียหนึ่งนะครับเนาะ ครับไปร่วมครับ จะมีอีกเทคนิคหนึ่งคือ pan cable ไว้ L เลยกับจุด percussion ไว้ R ครับ คือ pan ให้มันสุดเลยครับ อาร์ เจ็ด ครับ R ส่วน tambourine ก็เอามาไว้ L กับ cable แต่ว่าบ่ต้อง pan ไปสุดนะครับ ครับลูกแซกลูกหยังก็เอาไว้ pan ไว้กลางผู้ใดอยาก pan ไว้ซ้ายไว้ขวาก็ตามนี้ครับ ขั้นตอนแรกก็กด F ซาวเข้ามานะครับ เลื่อนเข้ามามันกระพริบที่ output มันจะมี output กับ volume ครับให้เรามันกระพริบที่ volume แล้วก็กดจิตขวาเข้ามาแล้วก็กด space bar เข้ามาข้างขวาครับให้มันกระพริบอยู่ตรงนี้ครับลองฟังบางเทียงผม pan ไว้ฟังละข้างอันนี้ผม mute ชุดทอมไว้ครับ อันนี้จะออกแต่ cable ส่วน R ครับผมผมจะปล่อย R นะ ครับผมจะปล่อยร่วมนะครับถ้า pan ออกไปแบบนี้มือ mix จะสบายนะครับ เพราะว่าทอมกับ cable จะแยกออกเป็นสองไลน์เลยครับระหว่าง L กับ R ครับ ที่แนะนำไปก็คือก่อนจะ pan ต้องกดเข้ามาที่ Sound ก่อนครับแล้วเลื่อนเข้ามา มันจะเป็น pattern มันจะมีคำว่า mono กับ pan ครับ ถ้าบ่เปลี่ยนเป็น mono มันจะบ่ pan ให้นะครับครับผมตามนั่นครับ ตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับเนาะคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำโลโอ้พี่จุด <laughs> BOSS DR แปดแปดศูนย์นะครับ กับการ pan L R ของ BOSS DR แปดแปดศูนย์ส่วนมื้อนี้ Roland r เจ็ดสิบ กะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจเป็นกำลังใจของเฮาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ